สวัสดีครับ พูดจาภาษาภาพนะครับ เรามาแต่งภาพด้วย Lightroom ใน ห้า นาทีกันนะครับ ว่าวันนี้เราเป็นไปได้ไหมนะครับ เป็นภาพนี้นะครับ ภาพโบสถ์นะครับ พูดถึงการตั้งค่ากล้องก่อนนะครับ เราตั้งค่ากล้องถ่ายที่ เอฟ สิบหก นะครับ เพราะว่าอยากให้ภาพนี้ชัดตั้งแต่ด้านหน้า ไปจนถึงด้านหลังนะครับ ก็ใช้ F ที่แคบๆหน่อยนะครับ แล้วก็ถ่ายที่ speed สองร้อย ไอ เอส โอ สองร้อยห้าสิบ นะครับ เช่นเดิมครับ เรามา normalize ภาพก่อนนะครับ ด้วย lens correction นะครับนี่เสร็จแล้ว ขอดูส่วนของความเอียงของภาพก่อนนะครับ ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะครับ ภาพเอียงแน่นอนนะครับ ก็เลยต้องใช้การ crop ช่วยนิดหนึ่งนะ crop ภาพไม่ให้ให้ภาพดูตรงๆหน่อย ไม่ดูเอียงครับ crop เรียบร้อย ขอดูโทนครับ โทนก็จะมีส่วนที่คลิปอยู่ตรงนี้นะครับ คลิปนิดหน่อยก็เดี๋ยวดันส่วน black ขึ้นมานิดเดียวก็ได้แล้วครับ ก็เพิ่ม exposure ขึ้นให้ภาพสว่างขึ้นนะครับ ส่วนนี้เมฆหายไปดึงไฮไลท์ลง ไฮไลท์มาแล้วครับผม ทุกอย่างโอเคแล้วแต่สีดูจะซีดไปนะครับ ตัวโทนน่าจะได้แล้วนะครับ เงาแสงโอเคแล้วล่ะ แต่ขอปรับ clarity นิดนึงนะครับ เป็น landscape เนี่ยเราอยากให้ภาพมาดูเข้มๆแบบมืดๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอเพิ่ม texture หน่อยอ่าโอเคเลยครับ ต่อไปสีจืดนะ เราก็เพิ่ม sat แล้วกัน เพิ่ม saturation ขึ้นมาดีขึ้นนะครับ สีฟ้าดีขึ้น ขอ vibrant นิดนึงครับ ให้ส่วนของความโทนอุ่นๆขึ้นมาอีก นี่ ถ้าพอใจแล้วนะครับ ก็คือว่าใช้ได้แล้วนะครับ แต่ว่าผมขอทำตรง color นี้ต่อนิดนึงนะครับ ถ้าใครไม่มีก็จิ้มตรงนี้มาครับ ให้ color ออกมานะครับ ขอดูสีท้องฟ้าก่อนแล้วกันนะครับ สีท้องฟ้าอย่าให้เข้มหน่อยนะ จิ้มมาที่ท้องฟ้าครับ เพิ่ม sat ของท้องฟ้าขึ้น นิดเดียวพอนะครับ แล้วก็ลด luminance ลงนิดนึง อ่า เข้มขึ้นเลยนะครับ คราวนี้ผมมาดูสีเขียวของใบไม้นะ ไล่โทนกลับมาก่อน ขอดูตัว aqua นะครับ เพิ่มหน่อยได้ไหม มีผลกับภาพไหม มีไม่มากนะครับ ขอเพิ่มนิดเดียวพอครับ ขอดูสีเขียวนะครับ ใบไม้เนี่ย อยากให้ใบไม้สดขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็สว่างนิดๆ อ่า ไล่มาสีเหลืองครับ สีเหลืองพอเราสว่างทำให้สว่างขึ้นภาพดู ดู bright ขึ้นมาเลยนะครับ พอเรา bright สีเหลืองเนี่ย พอเราเพิ่มความสว่างสีมันก็จะซีดไปนะ เดี๋ยวก็เพิ่ม sat นิดเดียวนะครับ สีส้มเหมือนกันครับ สีส้ม เดี๋ยวดูสิ สีส้มในภาพก็มีเยอะครับ สดใสขึ้นมาทันทีครับ มาดูหลังคาโบสถ์สีแดงนะ ขอเพิ่ม saturation หนักๆหน่อย เพราะว่าหลังคาโบสถ์ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ เพิ่มไปเลย เดี๋ยวขอซูมนะ ถ้าไม่เพิ่มเลยตรงนี้ ก็โอเคละเดี๋ยวขอเพิ่มนิดนึง นิดเดียวพอไม่ให้ดูแบบ หลอกเกินเกินไปครับ เพิ่ม luminance ขึ้นนะครับ ก็เพื่อทำเสร็จแล้วก็จะเห็นจุดแดงๆพวกนี้จุดที่ไฮไลท์ เอ่อ over นะครับ แล้วก็ใช้ brush นะครับ reduce highlight นี่แหละ reduce highlight ถูสักนิด ถูไม่เยอะนะครับ แล้วก็ลดไฮไลท์ลง ลด exposure ลงนิดหน่อย หลุดไหมเดี๋ยวลองหลุดเอาไว้ลง อ่า หลุดแล้วครับ ใช้ได้แล้วอืม แค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ export ไปใช้งานได้เลยครับ ก็ export แล้วนะ ซึ่ง ก็ไปครับ เรียบร้อยครับนี่มาดู before after เลยดีกว่าครับ นี่คือ before ซีดๆแบบนี้นะครับ สภาพแสงไม่สดใสอะครับ แดดไม่ไม่ทำให้ภาพเราสดใส วันนั้นแดดไม่ค่อยดี เดี๋ยวลองขยายดู มีติ่งมีติ่งของ เอ่อการคลิปของภาพนิดๆนะครับ เดี๋ยวเอา ไฮไลท์ลงหน่อยดีกว่า เอา curve ลง ตรง curve ลงหน่อย นะครับ before after ครับ อืม ไงครับ ก็ยังไงก็นำไปปรับใช้นะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขการถ่ายภาพนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ